พ่อ คนคือซาแท้วะ อีพ่อเจ้าชู้
โอ้ย เจ้าชู้เจ้าเซ่อมาแต่ไสล่ะ
อีพ่อมีเมียจักคน
สิมาถามอีหยังยามนี้วิ มึงนี่แหม
ก็อยากฮู้เนาะ
ก็บอกลูกไปโลดว่าเจ้ามีเมียจักคน เจ้าสิไปนี่อ่อนนี่หยัง เจ้าสิไปย่านหยัง
บอกลูกได้อยู่ติเฒ่า
ข้อยบอกโลด ข้อยรับได้ ข้อยรับได้เสมอ
อีหลีน่ะ
เออ ข้อยรับได้
มีห้าคน
อีแม่เป็นคนที่เท่าไหร่
เนี่ยคนที่สี่
ฮะ
แล้วคนที่ห้าเด้
คนที่ห้าขายข้าวโพดที่ต้มอยู่ตลาดดิ
โอ้ ที่เอาข้าวโพดไปให้เขาซุมื้อซุมื้อนั่นบ่
เออ ซอยกันทำมาหากินตั๊วลูก ครอบครัวเฮามันครอบครัวใหญ่เนาะ
อันที่ว่าข้อยเอาข้าวโพดให้ไปหลายๆ เจ้าหอบไปหลายๆ นั่น กลับคืนมาเห็นเงินหน่อยๆ นี่ เจ้าให้เขาติ
เอ้า ก็คนในครอบครัวเฮาเนาะเฒ่า ก็ซอยกันทำมาหากิน แบ่งปันกันกินกันใช้กันอยากกันตั๊ว สิเฮ็ดจั่งใดซั่น
ป๊าด เจ้าถึงขนาดนั้นเลยติเฒ่า เอ้า ฮะ ข้อยว่ามันเจ้าเดินเนี่ยฮักข้อยผู้เดียวบ่แม่นตั๊วเนี่ย
ข้อยก็ฮักเจ้าตั๊ว ข้อยอยู่นำเจ้าแหม
หาอีกเฉยนี่น่ะ ป๊าด กูมาเงิดหลายแท้แฮะ สมพอว่าข้าวโพดไปหลายๆ คือเหลือเงินน้อยๆ ห่าลางบาทก็ว่าฝนตก ห่าลางบาทก็ว่าน้ำท่วม ห่าลางบาทก็ว่ามื้อนี้ขายเงียบ บัดใดมันมีคนอีก มีอีกคนที่ห้าอีกติเนี่ย
เออ อันเงินขายของอะน่ะ ข้อยจัก 2,000 นี่เด้อ
เจ้าเอาไปหยังอีก
ไปยามเมียเก่าหั่นตั๊ว พอได้มีเงินใส่มือให้เขาได้แหม คนละ 500 500 500 ได้แหม
ป๊าด ขนาดนั้นน่ะ
บัดยามนั้นพอเขาได้แจกข้าวหาข่อยได้แหม
ข้อยยืมโทรศัพท์จักบาทแหน่เฒ่า ฮัลโหลค่ะ อันวัดบ่ค่ะ แม่นวัดม่วนบ่ค่ะ อันจองศาลาไว้
ข่อยบ่ไปเด้วัดอะ
หลังนี้เด้อค่ะ บ่ไปบ่ได้ บ่ไปบ่เป็นหยังดอกเฒ่า เจ้าบ่ไปเดี๋ยวฮอดยามนั้นเจ้าปากบ่ได้ดอก อันมรรคทายกค่ะ จองศาลาหนึ่งเด้อค่ะ ไว้สำหรับอันพ่อถนอมศักดิ์เด้อค่ะ ศาลาหนึ่ง เพราะว่าหยังติ หนูก็สิไปนอนอยู่ในอันพุ้นล่ะค่ะ โรงพยาบาลนู่น ผัวนั่นก็สิอยู่นอนอยู่ในเมรุล่ะค่ะ เมียน้อยก็สิอยู่นอนอยู่ในเมรุนำศาลานำกันล่ะค่ะ นั่นเลยล่ะค่ะ ตามนั้นเด้อค่ะ อันมรรคทายกค่ะ จองศาลาไว้ศาลาหนึ่งเด้อค่ะ จังใดจังหนึ่งก็จะลืมนะค่ะ เตรียมสถานที่ไว้พร้อมโลดค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> วางไหนล่ะเฒ่า ฮะ เฒ่า
หยัง
วางไหนล่ะ
ข้อยสิมีความเว้ามาความว่ามาแต่ไสอีก ฮอดปานนี้แล้ว เจ้าจัดการเบิดแล้วเนาะ ข้อยสิเอาหยังมามีความเว้า
เคลียร์บ่ล่ะ เคลียร์บ่ล่ะ
What?
สิเคลียร์กันบ่ ฮะ
เอาจังไหนว่ามา
คุยกันกับลูกเอา คุยกันกับลูกเอา สิเอาจังไหน ตกลงกัน
ตกลงอีหยังล่ะกับลูก ซั่นว่า ต่อหน้าแม่มึงยังมาถามพ่ออยู่ ถามยามบ่มีคนบ่เป็น อุ้ย มึงอยากฮู้ก็อยากฮู้บ่ถืกยาม
เอ้า คนอยากฮู้เนาะ
เอ้ย อยากฮู้ก็ให้มันถืกยามแหน่ลูก โอ้ย เนาะ บ่ฮู้จักติ ดวงชะตาพ่อสิขาด มึงรู้จักบ่ ถามบ่ถืกยามเว้ย
จักแล้ว